คุณรู้จักสิ่งเหล่านี้หรือไม่ นี่เลยค่ะไฮโคล่าสมัยเด็กบางคนก็คิดว่าการสูบบุหรี่เป็นเรื่องเท่ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่เท่เลยนะคะ แต่ว่าเขาจะเอาไป
กอกอกอกำกำกำจนกระทั่งละเอียดแบบนี้ เห็นไหม ความละเอียดสูง หลังจากนั้นค่ะ เราก็ เห็นควันปะ
ต่อมาขนมขอนไม้ เออ เหนียว เป็นน้ำตาลโง่ๆ ทอฟฟี่มหาภัยเคี้ยวแล้วติดฟัน ขนมไข่แมว บ๊วยหัวนม อร่อยอ่ะ บ๊วยแผ่น เปลือกส้มตาตื่น เรียนอยู่แล้วง่วงต้องกินซองนี้ ขนมส้นตีนแตกในปาก ทำให้เหนียวก่อน หลังจากนั้นจุ่มลงไป
แบบนี้ปะ
จอลลี่สติ๊กลูกอมยักษ์เหนียวติดฟัน ลูกโป่งวิทยาศาสตร์ เด็กๆเอามาเป่าพอโตเข้าเอามาดม คิตตี้ป๊อปฟุตตี้ครีมโคลน มีโคลนมาให้
แล้วเราก็บีบครีมลงไปคิตตี้บอยไหม บีบครีมลงไปแบบนี้น่ากินมาก บีบ
อร่อย และถ้าเกิดว่าใครอยากได้ขนมโบราณของเล่นโบราณแบบนี้ แนะนำเลยค่ะว่ามีขายตามตลาดนัดทั่วไปอ่างอันเนี้ยทั้งหมดเลยนะคะ ซื้อที่ตลาดนัดรถไฟ เกษตรนวมินทร์ค่ะใครอยากได้ก็ไปดูกันได้ค่ะ แต่ว่ามีสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าของบางอย่างต้องเช็คด้วยว่ามีอย.หรือไม่นะคะ ถ้าไม่มีอย.ก็อย่าซื้อ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าไม่อร่อย